เกมนี้เผลอแป๊บเดียวมีอัปเดตใหม่อีกแล้วที่เขาอัปเดตเป็นรายสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะ โดยวันนี้เขาก็เป็น patch ใหญ่ใช้ได้อยู่เหมือนกันประมาณ สามสิบ กิกได้ ก็จะมาดูพร้อมกันอันนี้ผมก็ยังดูไม่หมด แต่ว่าจะมาอ่านอันที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจกันแล้วกัน อันนี้เป็นอัปเดตใหญ่ใช้ได้เลยนะ อย่างแรกอันนี้ถ้าใครเคยเล่นกับตัวเกรมาก่อนอันนี้ผมเพิ่ง craft มันแล้วแบบเพิ่งมาเล่นเกรได้ไม่นานนะ น้องคนนี้นี่ยิงปืนได้ไม่จำกัดนะ แล้วก็คนที่แบบคนที่ใช้ส่วนใหญ่เขาใช้ปืนบาซูก้ากันนะก็มันจะเป็นควันระเบิดเยอะมากๆ เวลาที่เราไปเล่นกับตัวเกรพวกเนี้ย ซึ่งมันน่ารำคาญมากโดยเฉพาะตอนสู้กับบอสเนี่ยมองหาอะไรไม่เห็นเลย เราก็สามารถไปกดปิดได้แล้ว ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยตรงนี้ และนี้ผู้พัฒนาเขาก็ทิ้งโน้ตเอาไว้ว่า ผู้พัฒนาเขารู้ว่ามีคนเล่นเยอะ ก็เลยแก้ปัญหานี้บวกกับเดี๋ยวจะมีตัวละครอื่นในอนาคตด้วยนะ เช่นพวกที่มันมีเอฟเฟกต์ระเบิดอะไรทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะน่ารำคาญ มันจะก่อกวนผู้เล่นคนอื่นได้ ก็รอติดตามกันดู ต่อมานี้เหมือนเขา buff ให้ข้อความตอนที่เพื่อน down หรือว่าตอนเอ่อที่มีเพื่อนตายในทีมเนี่ยมันเห็นได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็ดีเหมือนกันบางทีผมหาไม่เจอนะว่าเพื่อนมันแบบจู่ๆมันตายหรอ หรือว่าเอ้ยมีคน down ด้วยหรอวะ อันนี้แบบบางทีก็ไม่รู้อะและอันต่อมานี้ก็ดีเหมือนกัน ตอนที่เราทำงานวิจัยเสร็จเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันสักประมาณ สองสาม วิใช่ไหม อันนี้เขาตัดออกไปแล้ว ต่อมานี้ผู้พัฒนาเขาให้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ตอนนี้เขากำลังแก้ไขปัญหาคนเล่นที่ชอบ เอ เอฟ เค กันอยู่นะ โดยเขาจะสร้างระบบที่ตรวจจับพวก macro ทั้งหลายแบบปุ่มอัตโนมัติ หรือว่าอาจจะมี bot อะไรในช่วงนี้นะ เขาเหมือนกำลังหา pattern อยู่ก็อยากให้ผู้เล่นเนี่ยช่วยรายงานแล้วก็เขียนรายละเอียดเข้ามากันเยอะๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงต่อมานี่ Impact เยอะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ เขาจะแก้ให้ตอนเนี้ยคนที่ไปเล่นไอ้เครื่อง Void Fusion Reactor ที่ยิงบอสแล้วก็ shape พวกเอ่อ pattern อะไรอย่างเงี้ยเขาแก้ให้แบบเราไม่สามารถแชร์กันได้เลยนะอารมณ์เหมือน Warframe มาก่อนเลย ก็หมายความว่าถ้าใครจะเล่นแบบจะ shape ไอ้ pattern เนี่ยเราก็ต้องใช้ Void Shard ของใครของมันและไม่ใช่ว่าคนนึงกดซื้อแล้วก็ไอ้อีกสามคนที่เหลือในตีนี่ก็ตีฟรีอะไรแบบนั้น ไม่มีต่อไปแล้วนะ แต่ยังไงนี่เขาก็มีการ buff บางอย่างขึ้นนะ ก็คือการฟาร์มพวก Void Shard อะไรพวกนี้แหละ ผมก็ลองเข้าไปเช็คดูมาแล้ว เออ มีหลาย ๆ เสาเลยที่มันได้เยอะขึ้น เขาบอกว่าได้เยอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ผมยังคิดว่าไอ้ mission แบบเนี้ยมันยังน่ารำคาญอยู่ มันค่อนข้างน่าเบื่อเลยไอ้การฟาร์ม Void Shard เพื่อไปเปิดสู้กับบอสอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าถึงจะ buff เพิ่มขึ้นมา แต่ผมคิดว่ามันก็ยังต้องเล่นซ้ำหลาย ๆ รอบอยู่ดี เพราะงั้นอันนี้ก็รอติดตามในอนาคตแล้วกันว่าเขาจะแก้ไขอะไรอีกไหม แล้วก็โลโก้ไอ้พวกภารกิจอะไรเงี้ยมันจะมองง่ายขึ้นโดยเฉพาะไอ้เสาที่เราไปฟาร์ม Void Shard ได้แหละก็จะมีบอกแล้วว่าเสานี้เป็นธาตุอะไรมันจะดูง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ได้ไปสับสนกับไอ้ reactor ต่อมานี้เขาบอกว่าของที่เราได้จากการ drop ในโหมด hard นะที่ไปเล่นใน map ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยจะเพิ่มขึ้น ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมเห็นมีคนโพสต์ในกลุ่มนะก็เหมือนกับจากปกติไปฆ่ามันจะได้ของมันประมาณ สิบสอง สิบสาม ใช่ไหมตอนนี้ได้ประมาณ ยี่สิบ แล้วก็เยอะขึ้นมากเลย การแก้ไขต่อมานี้เหมือนเขา nerf จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะ skill ของบันนี่ที่มีหลายคนใช้ สมมติเรากดใช้ skill สามแล้วเราวิ่งเข้าหากำแพงอะไรอย่างเงี้ย skill มันยังใช้ได้ใช่ไหมตอนนี้ไม่แล้วนะใช้ไม่ได้แล้ว เราต้องหาแบบเหมือนในความเป็นจริงอ่ะเราต้องเดินที่มันมีระยะทางเดินไปกี่เมตรอะไรแบบนั้นอ่ะ skill มันถึงใช้ได้ละทีมงานเขาก็ว่าไว้นะว่าแบบไม่อยากให้ผู้เล่นใช้เกี่ยวกับ macro หรือว่าโปรแกรมเสริมอะไรเงี้ยที่มันสามารถช่วยให้เรา เอ เอฟ เค ได้หรือทำให้เกมมันเล่นง่ายขึ้นโดยแบบที่เขาไม่ได้อนุญาตอะไรแบบนั้นนั่นแหละ และตัวบันนี่ก็เผอิญเป็นตัวขวัญใจชาวชอบ เอ เอฟ เค อะไรแบบนี้ด้วย เพราะงั้นก็โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อย และใน patch นี้เขาก็มีการแก้หลายๆด่านที่ถ้าเราดูคลิป YouTube อะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแนะนำด่านนี้ไปฟาร์มดิเฮ้ยด่านนี้แบบฟาร์มแล้วได้ดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นโดนแก้ไขหมดเรียบร้อยเลยนะ เหมือนเขาอยากให้แบบทุกๆด่านเนี่ยในเกมเนี้ยมัน balance กันแบบเราเดาเอาไว้ได้เลยนะ patch หน้าหรือว่าสัปดาห์หน้าหรือปีหน้าเนี่ยเกมนี้จะไม่มีทางที่มีด่านไหนแบบมันฟาร์มเป็นด่านที่ดีเลย ก็คือแบบเราต้องไปเล่นแบบกระจายกระจายเอาไม่มีด่านไหนดีที่สุดอะไรแบบนี้นะโดยเฉพาะด่าน White Knight Golf ที่ผมชอบใช้เนี่ยใน gameplay คลิปเนี่ยก็โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะไม่มีศัตรูเกิดมาเยอะเหมือนมาก่อนแหละแล้วมาดูสำหรับไฮไลท์ใน patch นี้เลยก็ว่าได้นะก็จะเป็นข้อความที่ทีมงานเขาทิ้งท้ายไว้ เขาบอกว่าพวกทีมงานที่ Nexon เนี่ยเห็นแล้วจะเห็นวิดีโอของคนที่ทำไว้บน YouTube ที่ไปตีพวกบอส hard mode ได้แบบไม่ถึง สิบ วิอ่ะแป๊บเดียวก็ตายแล้ว ส่วนใหญ่นี่ที่กำลังฮอตๆเลยนะก็จะมีตัวเกรใช่ไหมแล้วก็มีตัวเลพิดที่ยิงบอสแป๊บเดียวไม่ถึง สิบ วิตายอะไรแบบนี้ เขาบอกว่ากำลังดูเรื่องนี้อยู่ ซึ่งหลักๆเนี่ยคนที่ใช้เทคนิคที่ยิงบอสไม่ถึง สิบ วิเนี่ยเขาจะใช้เหมือนกับการบิวที่เราเปลี่ยนโมดูลเขาเรียกว่า module switching เหมือนกับเปลี่ยน preset อะไรอย่างเงี้ยผมอธิบายยากอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นเทคนิคนึงที่ทีมงานเขาไม่ชอบตอนนี้นะ เพราะมันโกงเกิน แต่ใน patch นี้เขาบอกว่ายังไม่แก้นะ ผมก็เดาว่าเราน่าจะยังใช้ได้อยู่ แล้วเขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าพวกเทคนิคโกงๆหรือว่าบางอย่างที่ยังไม่แก้ใน patch เนี้ยก็จะแก้ในสัปดาห์หน้าใน patch ต่อไปอะเนาะและข่าวดีในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ หรือว่าวันที่ หนึ่ง เดือนหน้าเนี่ยก็จะมีอัปเดตใหญ่มากๆนะเขาก็บอกว่าจะมี Descendant ตัวใหม่ นั่นก็คือลูน่าที่บางคนอาจจะเคยเห็นมาแล้ว คนไอตัวตัวใหญ่ๆ แล้วก็ Ultimate v o l b e เก็บตังค์หรือว่าฟาร์มรอไว้ได้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวมาแน่ๆ แล้วก็จะมี New Intercept Battles หรือว่าจะเป็นบอสตัวใหญ่ตัวใหม่ อันนี้เขาเติม S มาคิดว่าอาจจะมีมากกว่า หนึ่ง ตัว อันนี้ต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นดันใหม่ไหม หรือว่าจะเป็นบอสใหญ่เพิ่มเข้ามาหลายๆตัวประมาณนั้น แล้วก็จะมี Ultimate Weapons แบบใหม่ก็คืออาวุธทองแบบใหม่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร มีโบดูสใหม่ อันนี้ก็น่าสนใจ เราอาจจะเป็น mod ใหม่ที่สามารถแบบบิวให้ตัวละครมันดีขึ้น หรือบิวให้ปืนมันโหดขึ้นได้หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกัน มี external component ใหม่ก็จะเป็นพวกชุดเกราะแบบใหม่ ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นแบบ buff แบบใหม่อะไรอย่างนี้ไหม ก็รอติดตามพร้อมกันวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ สุดยอดไปเลยนะเกมนี้ ผมมีประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็ชอบมากๆเลย แม่งอัปเดตบ่อยมากๆ ยังไงก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีความเห็นไงก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างแล้วกัน ฝากกดไลค์ด้วยจะดีมากๆเลย